สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม ไม่เจอกันนานเลยสำหรับการอัปเดตพันไม้เนาะประจำเดือนเรียกประจำเดือนได้ไหมเนี่ยหมดสงกรานต์พอดีเนาะ เข้าช่วงปลายเดือนเมษาหวังว่าฝนจะมาเร็วๆนี้เลยเตรียมไม้มาให้พี่ๆไว้เลือกไปปลูกกันเนาะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะอันนี้เรามีพันไม้ มาเติมในแปลงเนาะเผื่อพี่ๆกำลังมองหาที่จะไปปลูกกันก็เดี๋ยวตามดูกันจากในคลิปนี้ได้เลยก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับ เริ่มกันที่มะม่วงแล้วกันเนาะก่อนหน้านี้ลงคลิปมะม่วงไปมีพี่ๆถามว่าเบาใต้มีย่างมาแล้วนะครับ เบาใต้ต้นละสองร้อยบาทดูไซส์ดูไซส์ เนี่ยนะ ไซส์นี้เลยไม้ถุงต้นละสองร้อยนะแปดต้นส่งฟรีนะครับคะได้คะกับพันธุ์อื่นได้นะมะม่วงเบาใต้ทั้งแปลงครับใครรออยู่มาแล้วอร่อยต้องมาติดใจเบาใต้ตรงที่ปล่อยแม่งสุกแล้วกินสุกคาต้นอร่อยมาก ไปเดี๋ยวไปดูพันธุ์อื่นกันต่อครับผมน้ำดอกไม้มันนะให้ดูต้นกันจะๆไปเลย น้ำดอกไม้มันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปดต้นส่งฟรีคะกันได้น้ำดอกไม้มันนี่กินดีนะ ขายเขียวเสวยเหมือนกันแต่เม็ดลีบแล้วก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะรสไม่จัดเท่าเขียวเสวยไม่ไม่จัดเท่ามันขุนสีแต่กินใช้ได้เลยครับแล้วก็แรดนะบางบางบางท่านเรียก มะม่วงอีมินอต้องงงมะม่วงหาอะไรว่าอีมินออ๋อ มะม่วงแรดครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแปดต้นส่งฟรีเหมือนกันคะสายพันธุ์ได้ มาเราไล่มะม่วงกันก่อนเนาะ น้ำดอกไม้สีทองมีมาแล้วนะครับเติมมาแล้ว นี่ดูไซส์สวยมากมะม่วงสวนต้อมเป็นกิ่งทาบนะครับเอาไปปลูกเนี่ย ถ้าลงปลูกช่วงร้อนเนี่ยให้ปลูกพร้อม พลาสติกตรงนี้อย่าเพิ่งเอาออกพอเข้าฝนปุ๊บกรีดทิ้งเลย กิ่งทาบนะครับไซส์ใหญ่ไซส์นี้มาเลยเนี่ย ไซส์เกือบเมตรอะเราส่งเราส่งกล่องเมตรเนาะแต่บางทีมันจะอ่า กล่องมันเล็กไปบ้างเราอาจจะมีตัดยอดหรือหักยอดไปบ้างเนาะแต่ลงปลูกได้ครับ แผลติดมาเรียบร้อยอนุบาลกลางแจ้งมาเรียบร้อยลงปลูกได้เลย อันนี้แก้วขมิ้นครับกิ่งทาบเหมือนกันแก้วขมิ้นเนี่ยมีมาไม่เยอะช่วงนี้แก้วขมิ้นออกดีนะต้องมาติดลูกเต็มเลยเดี๋ยวว่างไปทำคลิปน้ำปลาหวานกินใต้ต้นแก้วขมิ้นกันดกมากครับปลูกปีเดียวเองนะปีครึ่งเนาะตอนมาย้ายอยู่สุพรรณสองปีแล้วก็ปลูกบ้านอีกตั้งหลายเดือนแล้วมาลงปลูกมะม่วงที่หลังตอนเนี้ยติดเต็มต้นเลยถ้าใครดูคลิปช็อตในช่องอยู่จะเห็น อ่าที่บ้านเนี่ยแก้วขมิ้นดกมาก แล้วกินแบบแก่ๆอร่อยนะมันไม่ได้หวานแบบหวานเอ้ยมันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวโด อ่าแล้วใครรอมันขุนศรีอยู่มันขุนศรีมาแล้วนะจ๊ะ แก้วขมิ้นร้อยห้าสิบมันขุนศรีก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน ไม้ทาบครับอนุบาลมาเรียบร้อยเนี่ยดู แผลติดเรียบร้อยรากเดินทะลุถุงมาหมดแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปดต้นส่งฟรีค้าได้นะครับที่เหลือก็จะเป็นแดงจักรพรรดิงาช้างแดงอะไรพวกนี้ลองถามมาอันนั้นเหลือไม่เยอะสำหรับมะม่วงอะเนาะก็หลักๆเราจะมีเท่านี้นอกเหนือจากนั้นแดงจักรพรรดิน้ำดอกไม้สีม่วง มีอีกหลายๆพันแต่เหลือไม่เยอะพวกนั้นนะพี่ๆทักมาแล้วกันอยากได้พันไหนเพิ่มเติมเนาะเผื่อถ้ามีอยู่เดี๋ยวต้องส่งราคาให้ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่อย่างอื่นเลยกันด้วยมะนาวแป้นสุกประเสริฐครับ แป้นสุกประเสริฐนี่ก็ โรคไม่ค่อยกวนนะไม่ค่อยเป็นแคนเกอร์ แล้วก็เนี่ยผลมีผลอยู่นะ
ใช่อ่อนอยู่
นะแต่ยังลูกติดเดียวแป้นสุกประเสริฐนี่ต้นละร้อยห้าสิบนะครับต้องจะทำแปลงใหญ่ด้วยสำหรับมะนาวเนาะมีแป้นสุกประเสริฐเนี่ยอยู่ใน list เหมือนกัน นี่เนาะ
มันก็ติดดีอยู่นะ
อืม เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นช่อๆเหมือนกันนะ
อืม
เนี่ยนะใครกำลังมองหามะนาวตอนนี้ที่แปลงเรามีแค่แป้นสุกประเสริฐอย่างเดียวนะตอนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อละมุดครับอันนี้ก็สวยมาเลยเนาะดอกกำลังติดเลยร้อยห้าสิบบาทแต่ต้นส่งฟรีเหมือนกันค้ากันได้นะ ค้ากับมะม่วงก็ได้นะ ไซส์เนี่ยเนี่ยไซส์เนี้ย ไซส์ใหญ่ๆเนี่ย นะเนี่ยเทียบไปดู ละมุดอ่ะมันบางทีมันอาจจะดูเหมือนใบไม่เยอะแต่มันมาไม้พุ่มอย่างเงี้ยแล้วแล้วรากเนี่ยนะ รากทะลุถุงมาเรียบร้อย ลงปลูกได้เลยอนุบาลมาเรียบร้อยอันนี้ละมุดก็สวยมาเลยนะร้อยห้าสิบ แล้วก็ข้างในจะเป็นละมุดสาลี่ยักษ์เวียดนาม ร้อยห้าสิบเช่นกันลูกใหญ่เป้งเลยนะ มีพี่ๆที่สั่งไปปลูกนะต้อมจำหน่ายพันไม้มาเข้าปีที่สองแล้วมีพี่ๆที่ นำไปปลูกได้ผลผลิตส่งลูกมาให้ดูลูก ไทยเป้งเลยแต่เจ้าของสวนเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยไม่มีเวลาดู นะ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันกับละมุดสาลี่ยักษ์เวียดนามมาต่อด้วยชมพู่มาอันนี้ชมพู่ไถหนานเนาะชมพู่ไถหนานต้นละร้อย กิ่งชำนะรากเดินมาเรียบร้อยเนี่ย หนึ่งร้อยบาทอ่าค่าส่งชมพู่นะหนึ่งถึงสองต้นค่าส่งหนึ่งร้อยตั้งแต่สามถึงแปดต้นค่าส่งร้อยห้าสิบเนาะ อ่ามีไถหนานหนึ่งร้อยอันนี้ยักษ์ไต้หวันยักษ์ไต้หวันนี่ห้าสิบบาท นี่ขายแบบนี้เลยนะเป็นกิ่งชำหน้าอนุบาลเรียบร้อยพร้อมปลูกยักษ์ไต้หวันไถหนาน อ่าแล้วก็มีทับทิมจันทร์ มีทับทิมจันทร์ทับทิมจันทร์ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีที่เป็นกิ่งตอนคือชมพู่หยกขาวหยกขาวเนี่ยเป็นกิ่งตอนต้นละสองร้อย เวลาสั่งไปรวมกับพวกมะม่วงได้เพราะมันไซส์ใหญ่กว่า เนี่ยนะหยกขาวต้นละสองร้อยครับ อ่าเนื้อฟูเป็นโฟมเลยแล้วก็น้ำฉ่ำมากต้องโคตรชอบเลย คือน้ำมันเยอะเอามือบีบเนี่ยเป็นโฟมเลยต้นละสองต้นละสองร้อยเป็นกิ่งตอนนะครับแล้วก็สะเดาสะเดามันทวายขาวผ่อง เนี่ยนะ ใครชอบสายสมุนไพรสายขมอะไรพวกเนี้ย ปลูกง่ายนะไม่รดน้ำยังอยู่ได้เลยของเราปลูกไว้ต้นสองต้นเนี่ยกินไม่เถอะกินไม่ทันแล้ว ต้นละร้อยยี่สิบบาทเนาะแต่ต้นส่งฟรีเหมือนกันสำหรับสะเดาครับผมแล้วก็มีลำไยลำไยจะเป็นพวงทองลำไยไซส์นี้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแปดต้นส่งฟรี เอาไปค้ากันอย่างอื่นได้ นี่นะสำหรับพวงทอง แล้วก็จะเป็นมะพร้าวพวงร้อยกับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยมะพร้าวมะพร้าวพวงร้อยจะไซส์ใหญ่หน่อย นี่นะพวงร้อยลูกดกๆลูกเล็กแต่ดกมากแต่น้ำหวานน้ำเยอะนะเห็นลูกเล็กๆนี้ไม่ใช่น้ำน้อยๆนะอันนี้พวงร้อยอันนี้น้ำหอม หกร้อยร้อยสี่สิบน้ำหอมเก้าสิบบาท ค่าส่งกล่องละร้อยห้าสิบเนาะกล่องหนึ่งใส่ได้เจ็ดต้น ลงปลูกได้เลยลงปลูกตัดรากด้วยลงปลูกนะเวลาปลูกเนี่ยปลูกให้เสมอที่ฝานไปแบบเนี้ยไม่ต้องเอียงก็ได้ เอียงเอียงต้นไม่ได้ทำให้เตี้ยขึ้นแต่ให้เตี้ยลงเท่าไหร่หรอก อันนี้หงจ้วนสือนะฝรั่งไส้แดงหงจ้วนสือกิ่งตอนแต่ไม้เป็นไม้เบอร์รองนะปกติสองร้อยห้าสิบอันนี้เราขาย ต้นละสองร้อยกิ่งตอนแต่เราอนุบาลเรียบร้อยแล้วนะทั้งหมดปกติสองร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยนะ แถมสองร้อยยังไม่พอแปดต้นส่งฟรีไปเลย นี่นะสำหรับหงจ้วนสือหงจ้วนสือต้นละสองร้อย แปดต้นพันหก ถึงวันที่สามสิบเมษาเหลือแค่พันห้าเฉพาะหงจ้วนนะ เฟิร์นหงมี่ร้อยห้าสิบแปดต้นส่งฟรี เนี่ยนะไซส์กำลังสวย ไม่ต้องพูดถึงความดกหรอกขี้เกียจอธิบายแล้วเฟิร์น ดกจนต้นหักอะไรอย่างงี้ ร้อยห้าสิบนะกิ่งตอนเหมือนกันหงเป่าสือต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าส่งหนึ่งถึงสองต้นร้อยห้าสิบเนาะตั้งแต่สามถึงแปดต้นค่าส่งสองร้อยเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเรารับประกันสายพันธุ์แท้พันธุ์ดีตรงสายพันธุ์แน่นอนครับหงเป่าสือมีตลอดหงเป่าสือเป็นเป็นไม้ที่เราทำเยอะอยู่ครับ อันนี้เป็นหงจ้วน
อ่า
กิ่งทาบ ผลกลมแต่เหลือไม่เยอะต้นละสองร้อยห้าสิบ
กลม เลย แต่แค่นี้
เหลือเท่านี้แหละกิมจูแดงเบอร์สามต้นละสองร้อยครับ
เบอร์สาม
แปดต้นส่งฟรี แอบกระซิบก็ได้ให้ถึงวันที่สามสิบแปดต้นจากพันหกเหลือพันห้าเหมือนกัน กิมจูแดงหงจ้วนสือ แตงโม สามพันเนี้ยนะปกติแปดต้นพันหกร้อยบาทส่งฟรีด้วยอันนี้โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะเราให้เหลือพันห้าลดไปลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกิมจูแดงเบอร์ห้าก็เหมือนกันอันนี้กิมจูแดงเบอร์ห้าแปดต้นเหลือพันห้าครับจากปกติพันหกนะเฉพาะ สิ้นเดือนเมษายนนี่เท่านั้นนะ นี่ นี่กิมจูแดงเบอร์ห้า เนื้อฝรั่งกิมจูต้นละสามสิบบาทถ้าส่งกล่องละร้อยห้าสิบ ใส่ได้แปดต้นต่อกล่องนะครับ กิมจู กิ่งตอนลงปลูกได้เลยอนุบาลมาเรียบร้อยอันนี้สุยมี่ สุยมี่กับกิมจูอ่ะมันไม่ได้มีเป็นพันไร้เมล็ดนะครับพี่ๆเข้าใจผิดหรอต้องตอบคำถามนี้โคตรเยอะเลย
อืม
กิมจูกับสุยมี่มีเมล็ดแต่เมล็ดน้อยมากบางลูกก็ไม่มีเมล็ดเลย นะนะอันนี้สุยมี่กินกรอบฉ่ำน้ำ ที่นครสวรรค์พ่อปลูกอยู่ตอนแรกแม่ก็ไม่ค่อยชอบว่ากิมจูอร่อยกว่าตอนนี้กิมจูออกมาลูกค้าถามหาแต่กิมจูมีผลเปล่ามีผลเปล่าอันนี้ต้องตัดยอดไปหน่อยหรือถ้าใครจะมาแวะที่แปลงอยากได้ยาวๆเนี่ยเอาตรงนี้ไปเลยก็ได้ ต้นละสองร้อยแปดต้นหนึ่งพันหกร้อยบาทส่งฟรี โปรพิเศษนะแปดต้นเหลือพันห้าคะได้กับกิมจูแดงเบอร์สามเบอร์ห้าหงจ้วนสือ กิ่งตอนเบอร์รอง เนี่ยนะแตงโมซีกัวบาร่าที่ต้องปลูกขึ้นค้างอยู่ สายพันธุ์นี้ไม่รับรองไม่ผิดหวังนะใครยิ่งปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเร่งนะโดยไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีเร่งเยอะเกินไปนะยิ่งแอบกระซิบนิดนึงใครใช้สูตร พี อาร์ เอ็ม หรือทำอินทรีย์นะฝรั่งแตงโมโคตรอร่อยเลยจริงๆไม่ไม่แพ้พันธุ์อื่นเลยแล้วลูกดกดกมากต้นไม่โทรมด้วย เนี่ยเนาะทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราก็ยังมีวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำสูตรแห้งมีทั้งชุดทดลองใช้มีทั้งชุดพร้อมใช้ใครสนใจสามารถทักแชทกันเข้ามาก็ได้หรือ add ไลน์มาก็ได้ไลน์ต้อมก็ s i p จุด t o m เนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตพันไม้ในแปลงเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวช่วงนี้จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆเพราะฝนใกล้จะมาแล้วเขาว่ากันว่านะเขาบอกประมาณวันที่ห้าพฤษภาเราจะเปลี่ยนจาก ฤดูร้อนมากเป็นร้อนเฉยๆแต่ตอนนี้ร้อนร้อนโอเคครับใครสนใจพันไม้ก็อย่าลืม s i p จุด t o m ถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องต้อมด้วยเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ